ก็ สบายดีพ่อพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องมาตัดไม้ให้เบิ่ง กับต้นไม้ใหญ่ๆ กฐินณรงค์พี่น้องเอ้ยพุ่น ต้นใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวผมสิมาตัดให้เบิ่งว่า มันใช้เวลากี่นาทีพี่น้อง ใช้เวลาจักนาที สำคัญก็คือนี่พี่น้อง โซ่ของเรานี่ เห็นบ่ โซ่ของเรานี่ต้องคม ถ้าโซ่คมปุ๊บมันก็จะประหยัดน้ำมันประหยัดเวลาของเรา และอีกอย่างหนึ่งเราต้องสังเกตไม้พี่น้อง สังเกตต้นไม้ว่า มันเอ็นอยู่แล้วนี่มันเอ็นอยู่แล้วเอ็นไปทางนู้นอยู่แล้วนี่ แนวไหนมันก็ล้มไปทางนู้นอยู่แล้วแล้วอีกอย่างนะ พื้นที่รอบข้างมันก็เป็นที่โล่งพี่น้องพอมันเป็นที่โล่งเฮาก็บ่ต้องระวังอิหยัง แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเฮาก็ ตัดข้างหน้า บากเข้ามาบ่ต้องบากพี่น้องตัดข้างหน้าลัดเข้ามาแล้วก็ตัดข้างหลังล้มเลย ง่ายๆพี่น้องหัวใจสำคัญหลักก็คือโซ่ต้อง คมคือเก่า อ่ะเบิ่งเลยพี่น้องว่า ต้นใหญ่ขนาดเนี้ย อันนี้เส้นวัดรอบมัน190พี่น้อง190เซนติเมตร ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางเดี๋ยวตัดแล้วผมสิวัดให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ว่ามันใหญ่ส่ำใดต้นกฐินณรงค์เด้อพี่น้องเด้อ แข็งไม้อันนี้ มา เบิ่งกันเลยพี่น้องว่าผมใช้เวลาตัดจักนาที ว่าต้นใหญ่ขนาดนี้ ใช้เวลาตัดกี่นาที เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ตั้งยากแท้ เด้อ มา โอเคพี่น้องเบิ่งกันเลยผมจะไม่ตัดต่อคลิปเด้อพี่น้อง เอา โอเคพี่น้องเอ้ย กว่าสิขาดได้ ตัดยากขนาดเลยวะ มันแข็งพี่น้อง มาดูเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลาง โอ้ เท่าไหร่ 40 เซนพี่น้อง เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 40 เอย 45 พี่น้อง 45 เซนติเมตรนะ ก็ใช้เวลาตัดบ่ฮอด 10 นาทีพี่น้อง อ่ะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย โซ่ก็บ่ค่อยคมปานใดพี่น้องตัดยากแน่ แต่ก็ไม่เป็นไรพอตัดได้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม